สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะคุยเกี่ยวกับเซตเหรียญของตัวละครแชงค์ขาวที่กำลังจะเข้ามาต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวไม่เข้าทำไมผมรู้เซตเหรียญแล้วเพราะว่าจากที่อ่านเทรดต้องให้เข้าใจก่อนว่าหลายๆคนมุมมองไม่เหมือนกันบางคนมองว่าเฮ้ยเน้นธงศัตรู งั้นเพิ่ม damage ในธงศัตรูดีกว่าบางคนก็เน้นว่าเฮ้ยย่น skill 1ดีกว่าบางคนก็เน้น skill 2ดีกว่าบางคนก็เฮ้ยเน้นดึงธงแล้วไปต่อเลยหรือแล้วแต่คนมองเลยนะครับมันอยู่ที่มุมมองเนาะดังนั้นหมายความว่าไม่มีเซตเหรียญไหนดีที่สุดเพราะอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันดังนั้นในคลิปนี้คำตอบที่ให้คือเป็นในมุมของผมเท่านั้น ถ้าเป็นผมอ่ะผมใส่เซตนี้แค่นั้นเองโอเคขอชี้เลยเนาะผมมี2เซตอยู่ในหัว1ครับก็คือเซต Baroque Works อันนี้แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวมีคนงงว่าเฮ้ยเดี๋ยวอย่างนี้แอดมองว่า skill 2ดีกว่าหรือเปล่าคำตอบคือใช่ครับเนื่องจากว่า skill ที่1ของแชงค์เป็นเน้น skill ฆ่าแต่แชงค์เป็นวิ่งผมเลยเชื่อว่ามันไม่น่าจะปาดแรงเท่าโรเจอร์คือมันปาดแรงเท่ากันครับปาดแรงเท่าโรเจอร์เลยแต่ปัญหาต่อมาก็คือว่ามันไม่มีเพิ่มพารามิเตอร์โจมตีก็หมายความว่าปาดครั้งแรกอ่ะ อาจจะแรงเท่ากันแต่หลังจากนั้นน่ะ จะไม่แรงเท่าเพราะตัวละครโรเจอร์มันมีเพิ่มโจมตีไงแต่แชงค์ไม่มีชัดยังมันต่างกันตรงนี้นะผมเลยมองว่ายังไงก็ไม่เท่าแต่มันแรงไหมแรงเนื่องจากว่ามันตีแบบไม่สนพลังป้องกันด้วยมันติดที่ตรงนั้นดังนั้นเนี่ยไอ้ปาดครั้งแรกอ่ะมันแรงกว่าโรเจอร์ครับแต่หลังจากปาดสักครั้งที่2หรือ3ผมเชื่อโดยส่วนตัวว่าโรเจอร์น่าจะแรงกว่าชัดยังชัดยังผมเลยมองเป็นส่วนตัวว่าเฮ้ย skill 2น่าจะดีกว่าทำไมเพราะว่าทุกครั้งที่ใช้ skill 2เนี่ยแชงค์เนี่ยมีไฮไลท์ก็คือฮาคิผมแดง ใช้ปุ๊บติดฮาคิผมแดงเลยแล้วฮาคิผมแดงสมมุติว่าถ้าหากคุณดึงธงไม่ได้ย้ำถ้าหากคุณดึงธงไม่ได้สถานะนี้จะไม่ติดนะครับพอไม่ติดคุณก็จะโดนสถานะอยู่ดีเช่นโดนน้องงูทำเป็นหินและฆ่าคุณจนตายแนวนั้นได้เลยหมายความว่าตัวละครแชงค์ผมมองว่าเหตุผลหลักสุดๆที่เป็นไฮไลท์ของมันคือฮาคิผมแดงครับถ้าหากโดนลบตัวนี้ความเก่งจะลดลง แค่นั้นเลยในส่วนของตัวแชงค์เนาะผมเลยมองว่าเอ้ย Baroque Works น่าจะตอบโจทย์ที่สุดอันนี้คือในมุมมองของผม เท่านั้นย้ำเท่านั้นนะครับอันนี้คือชี้เป้าเหรียญให้แล้วนะผมเล่น Baroque Works นะครับส่วนออฟเหรียญออฟอะไรเนื่องจากเป็นตัวละครที่มีครบทุกอย่าง1เด้งเลือดมี2ในส่วนของอะไรนะเด้งเลือดมี ลดความเสียหายก็มี ก็หมายความว่าทั้งเกาะทั้งเลือดสำคัญทั้งคู่เลยแต่โจมตีก็มีอีกเหมือนกัน 30% ก็หมายความว่าจะใช้อย่างละ3เลยก็ได้เช่น 18% 3 ช่อง ก็ได้นะครับสำหรับตัวละครแชงนะอันนี้คือออฟเหรียญนะแล้วอีกเซตเหรียญหนึ่งที่ผมมองว่าเฮ้ยอันนี้ก็ดีทำไมอ่ะคุณลองดูเนาะเซตเหรียญนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นในส่วนของลูฟี่นะลูฟี่ตัวใหม่ลูฟี่ เอเคโอเค ลูฟี่ตัวเนี้ย เอามาใส่ทำไมเพราะว่าไอ้เซตเนี้ยมันเน้นย่น skill อ่ะก็ได้ด้วยคล้ายๆ Baroque Works แต่มีเงื่อนไขคือธงต้องน้อยกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของอันเนี้ยลูฟี่อ่ะมันมี tag พวกเนี้ยอยู่แล้วพี่น้องบุญธรรมอ่ะ อยู่ธงศัตรูตีแรงขึ้นอะไรแนวๆนั้นนะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของลดความเสียหายลดลงเห็นปะเมื่ออยู่ธงศัตรูและเมื่ออยู่ธงศัตรู solo event ก็เพิ่มความเสียหายขึ้นไปอีกซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับ trait ของตัวละครไงที่ตีแรงขึ้น30ลด damage 30ก็จะเป็น35ตีแรงขึ้น33ได้เลยโดยทันทีนะครับแล้วก็อันดับต่อมาจะได้ในส่วนของ tag ไอ้พวกเนี้ย ไม่ใช่กัปตันนี่สี่จักรพรรดิเห็นปะเพิ่มความเสียหายเมื่อธงน้อยกว่าอีกอันหนึ่งสี่พี่อะไรนะพี่น้องบุญธรรมเนาะเมื่อมีพวกอยู่ในทีมในธงนะครับแต่ว่าเราเป็นสายวิ่งเอาจริงๆก็คงไม่น่าจะมีเพื่อนตามเราไปด้วยนะส่วนตัวแต่ถ้าเป็นโล่เอ้ยอันเนี้ยเราอาจจะได้ใช้เพราะว่าโล่บางครั้งเนี่ยมีเพื่อนมาช่วย มันเลยอาจจะได้ใช้นะครับแต่ถามจริงๆ2แท็กนี้ผมมองว่าส่วนตัวอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าเราเป็นวิ่งไง มันก็เลยไม่ค่อยได้ใช้แต่มีติดไว้ยังไงก็ไม่เสียหายนั่นเองนะครับอันนี้คือเซตที่2ที่แนะนำก็คือเน้นย่น skill 2นั่นแหละแต่มีเงื่อนไขคือธงต้องน้อยกว่า อันนี้คือเซตที่2นะครับ อันดับต่อไปคือแล้วแต่เพื่อนละครับแล้วแต่ละครับจะเป็น3ไคโดอีกอันหนึ่งเป็นไคโดอีเวนต์ก็ได้เพราะแชงก็มีโอกาสในการฆ่าเนาะหรือว่าจะเป็นในส่วนของเน้นซัดปิวย่น skill หรือเนี่ยไปตีโล่แรงขึ้นอยู่หลังดึงธงเสร็จเป็นธงตัวเองอะ damage ได้รับลดลงแนวนี้ครับก็ได้เซตนี้ก็ได้ครับหรือ3โบอาก็ได้3ฟี่เดสโรซ่าก็ได้แนวนั้นคือได้หมดนะครับอ่ะเคลียร์เนาะอันนี้คือเป็นเซตเหรียญนะครับหวังว่าจะบอกแบบกว้างๆคำตอบที่ผมให้ได้คือผมเล่นเซตนี้จบนะครับเพราะผมมองว่ายังไงก็ดีกว่าเซตฟรีอันเมื่อกี้อยู่ดียกเว้นฟรีอันเมื่อกี้จะมีเกาะเอเคสอันใหม่ซึ่งเป็นนิกะเวอร์2เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันว่าเป็นออฟอะไรอาจจะได้เปลี่ยนในตอนนั้นก็ได้แต่ตอนนี้ไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวอันนี้ขอตอบอีกสักเล็กน้อยเผื่อมีคนถามว่า ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนน่าจะมองตรงกันนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงไปที่รุ่นชั่วร้ายเนาะแล้วขอไปที่ฟี่ เดดโลซ่านะครับฟี่รอตัวนี้ เหตุผลก่อนทำไมผมไม่ค่อยแนะนำ เซตนี้มีอะไรบ้างเนาะมีฟี่ตัวนี้นะครับแล้วก็มีโซโล ตัวนี้นะครับเห็นป่ะหลักๆคือ2เลนนี้อันนี้คือหลักๆเลยเนื่องจากอยู่เขตธงสมบัติศัตรูเมื่อกี้แชง30จะเป็น40ตีแรงขึ้น 40% เพิ่มมาอีก10อ่ะถือว่าแรงนะครับถือว่าแรงนะเซตนี้นะ2เหรียญนี้คือไฮไลท์ อีกเหรียญหนึ่งแล้วแต่โอเคยังจะเป็นดอฟามิงโก้ก็ได้ จะเป็นล่างรอตัวนี้ก็ได้ แล้วแต่เลยหรือจะเป็นลูซี่ก็ได้แล้วแต่โอเคทีนี้ผมบอกก่อนว่าทำไมเซตนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเนาะเนื่องจากตัวละครแชงเนี่ย ตอนนี้มันเป็น patch ของมันที่เล่นได้ ผมวงเล็บว่าแล้วถ้า patch ไหนที่มันเล่นไม่ได้ เซตเนี้ยก็เล่นไม่ได้ตามนะครับ ชัดเจนยัง ชัดยัง หวังว่าน่าจะได้คำตอบตรงนี้นะ ซึ่งมันไม่เหมือนกับอ่ะโอเคเผื่อบางคนมองภาพไม่ออก สมมุติว่าผมใส่เซตนี้ให้กับตัวละครโอเด้ง โอเด้ง โอเด้ง นึกภาพโอเด้งกันนะครับ โอเด้งที่มันมีอมตะ โอเคยัง อยู่ธงศัตรูธงไหนก็ตาม กูเป็นอมตะตลอดกาล ตัวเนี้ยโคตรเหมาะ เหมาะสุดๆ มึงไม่มีวันตาย วันใดวันหนึ่งมา ซึ่งผมเชื่ออยู่แล้วว่าน่าจะมี แต่ไม่คิดว่ามันจะมาในคาบสายวิ่ง คือตัวละครแชงค์เมื่อเลือดต่ำกว่า 30% ใครเป็นอมตะตายหาทุกตัว เป็น trait ของตัวละครมันนะ ก็หมายความว่าโอเด้งก็ไม่ได้เล่นแล้วสินะ ถูกครับ ดังนั้นเนี่ยไอเซตเมื่อกี้ที่บอกไปอ่ะ โอเด้งใช้ไม่ได้แล้วนะ ถ้าเจอแชงอ่ะ ไม่ได้แล้วนะ ชัดเจนยัง ซึ่งหลังจากนี้แน่นอนครับว่าเดี๋ยวน่าจะมีสายโล่ในแนวนี้ออกมาอีก เห็นยัง เห็นยัง ผมเลยอยากบอกตรงนี้ไงว่าเซตเมื่อกี้ไม่ได้บอกว่าไม่ดี ถ้าเศษออฟเหลือจัดไปเลย แต่ถ้ามองว่าโอ้ ทำออฟมากว่าจะได้แล้วทำไม่คุ้มอ่ะ วันใดวันหนึ่งจะไม่ได้เล่นอ่ะเพื่อนๆก็ลองคิดดูว่าจะทำดีไหม ผมก็เลยมองว่าถ้าเป็นผมผมไม่ทำ แค่นั้นเอง ส่วนถ้าเพื่อนๆจะทำก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะ ถือว่าเป็นการอธิบายนะบอกเซตเหรียญ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์กันไปแล้วเดี๋ยวตัวละครแชงมา ย้ำอีกหนึ่งที ผมเปิดวันไหนก็คือผมรอตู้ดำออก ตู้ดำรอบหน้านะครับ ก็คืออีก6วัน 5 วัน 6 วันเนี่ย หลังแชงเข้าไม่เกินสัปดาห์ ผมสุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวไปสุ่มตอนนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ